นี้น้ำตาฉันจะหยุดไหล จะยอมรับความจริงในวันนี้ได้ที่จะไม่มีใครไม่มีเธออีกต่อไป มีอ่ะ สวัสดีกล้องด้วย จากรูปที่เคยสวยงาม
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมซันเขมนัสจาก True Insight อีกเช่นเคยครับ กับ Academy Fantasia Season 11 นะครับ หรือว่า AF11 นั่นเองครับผม ซึ่งแน่นอนนะครับว่าก่อนที่จะถึงคอนเสิร์ตอันน่าตื่นเต้น และก็ประทับใจนะครับ เราก็มาพูดคุยกันก่อนแบบนี้นะครับ กับทั้งพ่อแม่แล้วก็แฟนคลับครับ เพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยนะฮะและก็เรียกความตื่นเต้น ก่อนที่จะไปดูคอนเสิร์ตจริงใน week ที่ 2 กันในสัปดาห์นี้นั่นเองครับ ในคอนเสิร์ตสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ทุกคนเนี่ยคงจะได้รู้กันไปแล้วนะครับ กับโจทย์เพลงสุขที่ได้ร้องนะครับ ที่นักล่าฝันทั้ง 12 คนนะครับเขาก็ได้โชว์ความสามารถของพวกเขาบนเวทีนี้เป็นครั้งแรกเลยนะฮะอย่างเต็มที่ครับ และในสัปดาห์นี้นะครับ โจทย์เพลงเนี่ยก็ท้าทายไม่แพ้กันเลยฮะกับโจทย์เพลง Boy Band Girl Group นั่นเองครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับเขาเนี่ยจะออกมาสร้างความสุข และก็ความประทับใจนะครับให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้มากขนาดไหนนะครับ ต้องติดตามกันใน 75 นาทีที่กำลังจะถึงข้างหน้านี้แล้วนะครับ และในวันนี้นะครับเหล่าบรรดากองเชียร์ของบรรดานักล่าฝันทั้ง 12 คนนะครับก็ได้ทยอยกันมาที่ 2AF Studio กันอย่างเนืองแน่นเลยนะครับผมเห็นบรรยากาศภายนอกเนี่ยนะฮะทุกคนเนี่ยเตรียมป้ายไฟ และก็เตรียมมาเชียร์ทุกวีกันเป็นอย่างดีเลยครับแต่เราจะเพิ่งชะล่าใจไปนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะต้องมีนักล่าฝัน1คนที่จะต้องลากกระเป๋ากลับบ้านไปนั่นเองครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่หลายคนก็อาจจะตื่นเต้นแล้วก็ใจหายกันไป แต่ว่าข่าวดีก็คือทุกคนยังอยู่กันครบ และสัปดาห์นี้แล้วนะครับ จะไม่มีข่าวดีแบบนั้นอีกต่อไปนะครับ แล้วก็เวลาที่เหลืออยู่อีก 4 ชั่วโมงกว่าๆนี้นะครับ คุณผู้ชมเนี่ยชื่นชอบนักล่าฝันวีไหนนะครับ ก็ต้องกดโหวตให้พวกเขากันอย่างด่วนแล้วละครับ เพราะว่าอนาคตของทุกคนนะครับ อยู่ในมือของคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากให้น้องเนี่ยได้อยู่ในบ้านต่อไป เพื่อที่จะเรียนรู้ แล้วก็ได้ร้องเพลงให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกนะครับ ก็ต้องรีบโหวตให้กับน้องๆนักล่าฝันทุกคนเลยครับ แต่ว่าการโหวตนี่นะฮะโหวตยังไง แล้วจะทำยังไงเนี่ยนะฮะให้น้องนักล่าฝันที่เราโปรดเนี่ยโปรดปรานคนโปรดของเราได้อยู่ต่อ ผมนะจะมาย้ำช่องทางการโหวตให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องทางการโหวตนะครับก็ง่ายๆเลยครับ แบ่งเป็นหลายแบบนะครับ แล้วก็สามารถโหวตได้ทุกช่องทางตลอด 24 ชั่วโมงเลย ช่องทางแรกนะครับก็คือโหวตทาง SMS Vote for True Visions นะครับ ส่งคะแนนเชียร์นักล่าฝันที่คุณชื่นชอบก่อนใครเลยครับ ผ่านทางช่องทาง SMS ครับ พิมพ์ V ครับ ตามด้วยหมายเลขนักล่าฝันส่งไปที่ 482 7999 ครับ ราคา 4 บาทต่อ SMS นะครับ เฉพาะระบบ True Move H เท่านั้นครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางก็คือ SMS Vote for True for You ส่งคะแนนนะครับเชียร์นักล่าฝันที่คุณชื่นชอบเนี่ยนะครับผ่านทางช่องทาง SMS เช่นเดียวกันพิมพ์ V ครับตามด้วยหมายเลขนักล่าฝันนะครับส่งมาที่ 482 7333 ครับราคา 4 บาทต่อ SMS ครับเฉพาะระบบ True Move H เท่านั้นเช่นเดียวกันครับหรืออีกหนึ่งรูปแบบนะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยง่ายกว่า SMS อีกนะครับนั่นก็คือ USSD Vote ครับเพียงคุณผู้ชมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับแล้วกดดอกจาน 4 ตามด้วยหมายเลขนักล่าฝัน 2 หลักนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยชื่นชอบ และก็ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครับแล้วเพียงเท่านี้ครับกดโทรออกเลย เท่านี้นะฮะก็ได้โหวตนักล่าฝันที่คุณชื่นชอบแล้วผมว่าวิธีนี้เนี่ยแนะนำเลยนะครับราคา 4 บาทต่อครั้งครับเฉพาะระบบ True Move H เท่านั้นเช่นเดียวกันครับหรือว่าถ้าเกิดว่าโหวตทีละโหวตเนี่ยมันไม่สะใจนะครับตอนนี้เนี่ยอยากจะโหวตให้แบบเป็น combo set นะครับก็มีแบบ US SD Big Vote เช่นเดียวกันครับโหวตสะดวกจุใจครั้งละ 10 20 50 หรือว่า 100 โหวตก็มีนะครับโหวตนะครับก็คือแค่ 4 บาทต่อโหวตครับเฉพาะระบบ True Move H เท่านั้นครับวิธีก็คือกดดอกจันแล้วก็หมายเลข 4 ครับแล้วก็ตามด้วยหมายเลขนักล่าฝัน 2 หลักที่คุณผู้ชมชื่นชอบครับตามด้วยจำนวนโหวตอาทิเช่น10 โหวตก็ตามด้วยเครื่องหมายดอกจันขออภัยครับตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม 20 โหวตก็ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเช่นเดียวกัน 50 หรือว่า 100 แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกเท่านั้นเองครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่สะดวกอีกเหมือนกันครับ หรือว่าถ้าใครนะครับถนัดออนไลน์อยากจะลองใช้อินเทอร์เน็ตโหวตบ้างแหละกดโทรศัพท์อาจจะไม่สะดวกครับ ก็มีอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถออนไลน์โหวตกันได้เช่นเดียวกันโหวตผ่านทาง ทางเว็บไซต์นะครับ 2af.truelife.com ครับก็จะมี Big Vote 10 โหวตราคา 40 บาท 20 โหวตราคา 80 บาทครับเฉพาะเข้าเครือข่ายระบบ True Move H เท่านั้นนะครับแล้วก็ตัดเงินผ่านระบบ True Move H ครับหรือว่าจะเป็น Big Vote แบบ 50 โหวตครับราคาเพียง 200 บาท แล้วก็ 100 โหวตครับราคา 400 บาท แล้วก็เป็นระบบตัดเงินผ่านบัตรเครดิตนั่นเองครับแล้วก็ยังมีโหวตผ่าน 2AF11 Application ครับบน iPhone แล้วก็ Android เรียกว่าใครนะครับที่ใช้ทั้ง Android และก็ iPhone เนี่ยก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันเนี่ยมาโหวตกันได้ครับ Big Vote 10 โหวตครับราคา 40 บาท 20 โหวตราคา 80 บาทครับ 50 โหวตราคา 200 บาท แล้วก็ 100 โหวตครับราคา 400 บาท ทั้งหมดนี้นะครับเฉพาะระบบ True Move H เท่านั้นครับหรือว่าใครนะฮะอยู่นอกบ้านไม่สะดวกบ้างล่ะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้กลับบ้านอีกหนึ่งวิธีครับซึ่งสะดวกเช่นเดียวกันก็เดินไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสได้เลยครับทุกสาขาครับ Big Vote 50 บาทราคา 200 บาท แล้วก็ 100 โหวตราคา 400 บาทครับชอบใครเชียร์ใครนะครับก็ต้องมาช่วยกันโหวตนะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ย week ที่ 2 แล้วนะครับจะต้องมีคน 1 คนที่ต้องเดินออกจากบ้านไปนะครับเพราะฉะนั้นอนาคตของน้องๆอยู่ที่คุณผู้ชมแล้วครับและตอนนี้นะครับเรามาพูดคุยกับผู้ปกครองกันดีกว่าของนักล่าฝันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผ่านไป 2 สัปดาห์แล้วนะครับเขาเนี่ยนะฮะจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันครับ
ไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน ได้แค่นี้เรื่องเธอกับฉันท่องไว้ คนผ่านมาเคียงผ่านแต่เธอจำเอาไว้ แค่นี้ก็ดีมาก และมีความทรงจำถึงแม้จะเจ็บก็สวยงาม
จบ เป็นกี่นาทีแล้ว เราไม่ได้ไง ไม่รู้ว่าเป็นไง ต่อไปเนาะ ครับเราก็ได้เวลาสำคัญแล้วนะครับที่จะมาพูดคุยกับกำลังใจนะครับที่เรียกว่าเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับนักล่าฝันของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือผู้ปกครองแล้วก็คุณแม่นะครับนี่ก็คือของน้องปอนแล้วก็เป็นคุณน้ากับคุณแม่ใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ
น้องปอน V10
V4 ค่ะ
อ๋อ V4 V4 ขออภัย V4 นะครับผมวันนี้นะฮะเรียกว่าผ่านไป2สัปดาห์แล้วเนี่ยคุณแม่เนี่ยคิดถึงน้องปอนบ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะ คิดถึงค่ะเพราะไม่เห็นน้องปอนเขาไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เนาะก็คิดถึงลูกเนี่ยค่ะ
ครับผม
แต่เขาให้น้องปอนทำเต็มที่เงี้ยค่ะ